วันนี้ช่างอ้อนว่างงานวันพฤหัสครับ ดูนะครับ ช่างอ้อนจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ จะมานั่งเรียงหินนี่ครับ เก็บหินนี่ใส่ทำเป็นร้านตัดผม เพราะว่าเวลาฝนตก นี่ครับ บ้านช่างอ้อนครับบลาเบอร์ครับ ยากจนจริง ๆ ครับ ใครไม่บริจาคพื้นที่ให้เลยเห็นไหมมานั่งเรียงก้อนหินอยู่นี่ เวลาฝนตกมาน้ำมันท่วมขัง ผมก็นั่ง โอ้ยนั่งเรียงก้อนหินดูครับ บ้านอนาถาจริง ๆ ทุลักทุเลบาเบอร์ครับช่างอ้อนก็มานั่งเรียงอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เรียงได้หลายแล้ว ดูนะครับ เรียงแล้วก็เอาหินเอาดินมาโปะข้าง นี่ บ้านช่างอ้อนครับคอกไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเต็มเลยลกก็ลก ช่างอ้อนก็เลี้ยงหินอยู่นี่นะครับ เดินเรียงหินอยู่ ครับ นี่ครับ ผมเลี้ยงเสร็จเมื่อเช้านี่เอง แล้วก็ตัดผมหัวหนึ่งนี่ร้านช่างอ้อน ราคาตัดผมก็ขนาดนี้ ดูโกโลโกโสความยากจนของช่างอ้อน คุณงูดินก็ไม่เห็นใจเลยเนาะคุณงูดินเอาประโยชน์อย่างเดียว ครับ ผมก็ทำได้เก้าอี้ผมก็ซื้อเหล็กเก่าๆมา แล้วก็มาทำดูนะครับร้านช่างอ่อน